สวัสดีครับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับก็วันนี้มีเหรียญเข้ามานะครับเอาเหรียญมารีวิวแบ่งปันกันนะครับ ก็กติกาเช่นเดียวเช่นเดิมนะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วสนใจต้องการที่จะซื้อเหรียญก็สามารถติดต่อได้ทางไลน์เท่านั้นนะครับทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทผมจัดส่งเป็น EMS นะครับ มาดูกันเลยนะครับคลิปนี้ผมมีแผง เหรียญตัวติดเอามารีวิวแบ่งปันนะครับเป็นแผง หมุนเวียนปีพ.ศ. 2534 นะครับหลายๆท่านที่เป็นนักสะสมก็น่าจะรู้จักหรือว่ารู้ข้อมูลดีอยู่แล้วนะครับ เหรียญค่อนข้างจะสวยนะครับเดี๋ยวผมแนะนำนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับแผงหมุนเวียนปีพ.ศ. 2534 เป็นแพ็กเกจของกรมธนารักษ์นะครับประกอบด้วยเหรียญ10 บาท ปี 34 5 บาทปี 34 1 บาทปี 34 นะครับแล้วก็ เหรียญ50 สตางค์ปี 34 25 สตางค์ปี 34 10 สตางค์5 สตางค์1 สตางค์ปี 34 นะครับ ตามคลิปตามนี้เลยนะครับ ปี 34 นะครับ อันนี้ผม ซื้อมาจากน้องในกลุ่มซื้อขายนะครับ เขาจะใส่แพ็กเกจมาเป็นแบบนี้นะครับ ราคาตอนนั้น ราคาที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ700 บาทนะครับแต่ว่า ผมแบ่งปันในราคา650 บาทนะครับก็บวกนิดหน่อยนะครับแบ่งปันให้กับ FC ที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้นะครับ อันนี้อันแรกนะครับอันที่สองก็คือเหมือนกันนะครับแต่ว่าน้องเขาจะแยกเหรียญออกมานะครับ จะแยกเหรียญออกมาเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเหรียญมันจะเป็นสนิมนะครับอันนี้คือถ้าใครจะเอาเหรียญใส่ในแผงนี้ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่า อันเนี้ย มันจะมีช่องใส่อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าช่องอยู่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่นะครับมันจะมีช่องใส่เหรียญอยู่แต่ว่าแผงเนี้ย ไม่ได้ใส่ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเหรียญมันจะเป็นสนิมเขียวนะครับนี่ก็เลยแยกไว้นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับเหรียญ10 บาทปี 34 5 บาทปี 34 1 บาทปี 34 นะครับ50 สตางค์25 สตางค์ปี 34 แล้วก็ เหรียญ1 สตางค์5 สตางค์ปี 34 นะครับ นี่นะครับไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับแพ็คนี้ผมขอส่งเป็นแบบแยกไปแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่สนใจนะครับมีมา2แผงแผงละ650 บาทนะครับ นี่นะครับราคาก็ ขึ้นลงนะครับราคาก็ลงตามต้นทุนนะครับผมเคยขายไป 800-900 ก็มีนะครับตอนนั้นซื้อมาแพงกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือได้มาไม่แพงนะครับบวก 50-60 บาทต่อแผงเท่านั้นนะครับถือว่าเอามาแบ่งปันกันนะครับใครที่สนใจเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานพร้อมแพ็กเกจแบบนี้นะครับมีมา2แผงนะครับ แผงละ650 บาท โอเคนะครับสั้นๆนะครับคลิปนี้มีมาแบ่งปันแค่นี้นะครับ ติดตามรับชมข้อมูลนะครับเผื่อว่า ผมจะมีอะไรมานำเสนออีกนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญเข้ามาผมก็จะมาทำคลิปรีวิวแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC นะครับ